ฮัลโหลสวัสดีครับ นี่ truefaster
ทำไมเสียงเบา
วันนี้เราก็อยู่กันในอะไรคะพี่ทู
จูคัตจูเนียร์อัตฮัตครอนะครับผม เย้
เอ๊
เย้ เย้เสียงมา
เย่
ครั้งนี้เรามี
เอ
mod ด้วยนะครับทุกคนจะลง mod ที่ชื่อว่า Origin นั่นเองนะครับผมโดยเราจะ
เย้
เย้
สามารถ เลือกเป็น monster ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แล้วเราก็จะมี Passive Skill และ Active Skill ของ monster ตัวนั้นด้วย อย่างเช่นเป็น Enderman ก็สามารถ teleport ได้สำหรับตอนนี้ก็พร้อมกันแล้วนะทุกคนเอาแล้วนะ เราจะเริ่มกันแล้วนะ
จ้า
โอเค โอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดี
ว่าไง
ซีซั่นนี้คุณชนะแน่นอน Let's go
อ่าแน่
โอเคครับก็สวัสดีกับทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมแฮกคุงนะครับ แล้วก็อยู่กับอิซากาตะนะครับผม วันนี้เรามาเล่น Minecraft Jukucrush Junior UHC กัน นะ ใช่ไหมใช่ไหมเออ
ใช่แล้ว แล้วก็วันนี้เรามี mod แสนพิเศษมาด้วยนะนั่นก็คือ
ใช
mod Origin นั่นเอง
่
เปลี่ยนค่าได้ไหมกดผิดมีการกดผิดเกิดขึ้นนะแต่วันนี้ และเซิร์ฟก็เริ่ม lag แล้ว
ใช่เซิร์ฟ lag นะ เอาล่ะ เซิร์ฟ lag หรือพิก ใช่ไหมเซิร์ฟ lag
ใช่เรา lag เซิร์ฟ lag ใช่เซิร์ฟเริ่ม lag
อากาตาพี่ขุดหินไม่ได้
ทำไมพี่ขุดหินไม่ได้ อ๋อ
ชิบหาย
พี่เป็นแมวนี่หว่า เออใช่ทุกคนพี่แฮกเขาเป็นแมวนะเขาไม่สามารถขุดหินได้
<laughs> เฮ้ย
ถือโดยเรียบง่ายว่า
นั่น rune portal ดิ rune portal
ไหน
ตรงภูเขาตรงภูเขาเลย
พี่อยู่ไหน
นี่
ไป go
ฉันขุดถ่านได้แต่ฉันขุดหินไม่ได้
<laughs> เฮ้ยอาจจะขุดได้เหมือนกันแต่น่าจะแบบว่า cooldown อย่างนี้หรือเปล่า
คือความมันเป็นเฮดสามอะทุกคนแล้วดูแบบ พี่เข้าไปเก็บหินไม่ได้ซากาตะเข้าไปเก็บถ่านไม่ได้
นี่ทุกคนฮะเรามีเรื่องจะมาเล่าให้ทุกคนฟังก็คือก่อนหน้าเนี้ยตอนพีเจนเนี่ย ตอนที่เปิดเซิร์ฟรอคนอื่นใช่ไหมแกเขาว่าอยากอยู่ทีมเดียวกับซากาตะจังเลยจะได้ไม่ป่วนสุดท้ายเราก็มาวงโคจรเวียนมันมาเจอ แบบงงๆด้วย
ใช่ฮะ แล้วเราก็ได้เป็น teammate กันนะครับซากาตาขุดหินให้พี่หน่อย
เอ้า เฮ้ยพี่ villager
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่
แกมาขุดให้พี่ก่อนพี่ออกไปได้
เดี๋ยวพี่อยู่ไหน
ทุกคนตอนนี้แมวมาป่วน น้องอยากเข้าห้อง
เฮ้ย
เฮ้ยคน
นั่นมันสีแดงสีแดง
สีแดงสีแดงเอาไงถอย
อยากได้แครอทมากเลยอะ
ทุกคนแมว
เดี๋ยวรอเขาไปก่อน
ตอนนี้
รอเขาไปก่อนเขาอาจจะไม่เอาแครอทก็ได้
เขาเห็นเราแล้ว
เขาไม่เห็นเรา
เซิร์ฟ lag อย่างนี้เราไม่อยากเล่นไม่อยาก fight เท่าไหร่นะ คนน้องมาป่วนตรงหน้าต่างน้องจะเข้าห้องให้ได้เลย แต่เราไม่เอาเข้าเพราะว่าน้องจะส่งเสียงดังรบกวนนะครับ
เอ้าไซซื่อ
ไปแล้วหนึ่ง ไปแล้วครับหนึ่งคน ไปครับ เฮ้ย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 
โอ๊ย
โดนอะไร
มีคนมา
เฮ้ย เอาล่ะมีคนล่องหนมานะครับทุกคน เอาย้ายที่ด่วนเลยครับ
ต้องเป็นคนที่ไอ้นี่แน่เลยที่น้องเจอ ที่เจอตรงวิลเลจอะ น่าจะไซโคจริงๆด้วย
ก็น่าจะแก๊งไซโคจริงๆแหละครับ
เพราะว่ากันจังไม่ใช่กันจังน่าจะแมว น่าจะไซโคทุกคน
ฉะนั้นฮะเราอยู่ข้างบนเรา ใช่ครับกันจังใช่ครับทีมกันจัง ทีมกันจังตามเรามาเขาใส่ชุดเกราะเหล็กเขามีของเกราะเหล็กไอ้บ้า
เอ้าแบบไม่โหลด
แย่แล้ว แย่แล้ว เฮ้ยเขาเป็นเอนเดอเรียน แล้วก็ตะ กับ
ไม่ไหว
เอ้ย ไม่ได้
เลือดฉันไม่ไหว
โหตียากมากเลยแหลกมากเลย
ทำไมมันเจอกันง่ายจังวะ